สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี FC ที่ฮักแพง พบกันอีกแล้วกับซ่อมบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินพันกับพูด
มื้อนี้ยายบุญรอดเพิ่นกะ เฮ็ดพันข้าวปุ้นปะลุงเอ้ย
ของมาออกมาโลดบ่ห้ามนะป้าสิเอา
พันข้าวปุ้นปะลุงมื้อนี้
มานอนบ่ล่ะ
เออกล้วยมันนอน
มันบ่นอนออกมาโลดป้าสิเอา
เมื่อคืนนี้ก็ขอบพระคุณพ่อแม่น้องคดาวเนาะที่มา เอิ้นครอบครัวบ่าวขวัญไปกิน
ตาถึง
หอยแครงแล้วก็ เนื้อปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็เลยพา
เอามานอนบ่ล่ะเอามานอนบ่ล่ะ
กันมากินพันข้าวปุ้นกันต่อปะลุง
เอามาดิ
พ่อแม่น้องไข่ดาวเพิ่นก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้
บอกว่าจะไปกินพันกับปุ๊บบ่
มากันเลยปะลุงเฮาก็ได้
นุ่งได้นี่ลูกกูนะฮะ โอ้ยใส่แพมเพิร์สไปส่งลูกกูกระบอกนะทู
เรื่องกลางเว้นไปใส่ให้มัน ใส่ไปยามกลางคืน
ชกกูใส่ลูกกู เนาะ
หากัดกิน
โอ้ย
หาผักหอม
สบายดีปะลุงสบายดี มากินพันข้าวปุ้นกันเลยปะลุงเอ้ย บ่ทันกินข้าวแต่เช้าบ่ควรก็ได้บ่อะไรอย่าห่าง กินเลยบาดนี้
สบายดีพี่น้องภาษาก็บ่ได้กินดอกเอาน้องว่าคิม
น้องว่าครีมก็ สิมากินน้ำว่าซั่น
เอาน้องว่าคิมมาโชว์
อยากใส่อัน ใส่กิน
พูด
เพิ่นว่าอยากใส่ซีนก็ใส่เนื้อเทียน แม่น้องไข่ดาวให้มาเมื่อคืน ใส่กันเลย
พูดนะเดี๋ยว
ปะลุงเอ้ย
ว่าไงอีแม่
กลัวไม่เห็นหง
เห็นบ่ลูกอ่ะเดี๋ยวทองดมบ่ลูก เอาไปดินเพื่อนเดี๋ยวทองมึง ไป
ขั้นเพิ่นสิหายแหละแดงและซองอันนี้
ข้าวปุ้นนี่กับปลาลุงเอ้ยเอามาจากเพื่อนแม่น้องไข่ดาวพุ่นแหละเนาะ
เข้าไปแล้วเขาคนเงิน ไป
ทุก
กิน
ขากะลีปลาลุงเอ้ย
สบายดีป่ะลุงนะไป
เอากินลูกกิน เอาถ้วยนั่นถ้วยนี้กินซะก่อนเอา
ดาวหลอกลวงเด้อ
น่าใส่หิมะน่ะท่วม
มามา
อีเงินไปเลยทาง
เยอะละจ้า
ไปเจรจา
ไปไว้เนาะ
สีแดง
ขากะลีปลาลุง
นั่งลูกล่ะ
มันคือขากล่องคือจังซี่วะ
กินบ่ถือทาง ลูกหลาบ่น่ะลูกหลาคือนางงามแท้
ไปสหายหยุกโลด
เพิ่นนะบ่
เอ้ย
เพชรบ่จักอันนี้
อายุเจ้านะ
บอกกู
มาปุ้ย
บ่แม่
เออ
อายุเพิ่นยังเลย
ไม่ใช่แมงน้อย
เราอยากเห็นไข่มดแดง
เส้นอกลวกค่ะ
เอากิน
เนี่ยมาที่
อ่ะ
ป้าเสร็จญี่ปุ่นใหญ่ค่ะกะลิเนาะ
อืม
เส้นใหญ่เป็นข้าวค่ะกะลิ สบายดีพี่น้อง
ไม่ใช่หรอ
เนี่ยพูดทีบ
ไม่ยังลูกโกโก้
น้องมัดด้า
สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุงได้ไหม ละ สบายดีปะลุง
มันคือเป็นจังซี่วะ
ข้าวปุ้นลวกนั่น มันแข็ง
นานตาลงอีกแล้วเขาบาดประกาศอีกแล้ว
เป็นไหนมา ตาบอก มันอัน ในมันดิน
หางเรื่องผักเนาะ เราไม่ได้กิน
ได้กินนั่นก็ยินมันสู้ เพ่งคือบ่เห็นมากิน บ่ได้เอื้อน
กินข้าวแล้วเลย
บ่ได้เอื้อนมันบ่ได้บอกมันติ
บ่มาบ่กินหรอกมัน สบายดีป่าลุง เอาซะเอา มาใหม่
บ่ใส่ก็มะขาม มะขาม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังกัน
เสียมาเกลือ
มันจะใช้มะขามทอดสื่อมาพอดีออกสมๆหวาน
ยอมรับอยู่บ่ว่าซื้อมาคำส่งมา
ซื้ออยู่ไส
อยู่ของ
หวานพอกินอยู่นะ มันซื้อมากับเบิ้งเอง ก็อีลอย
ๆมามา
หิมะหิมะ เอา เสร็จกับปุ้นกับสเต็ก กับปุ้นมันแข็ง
เพราะมันดึง ดึงดึง
ไม่ใช่ลอย มันอย่างไร
กินข้าวอิ่ม
โอ้ย
มากินละ
เต้นกับบอก เปิดมันมา
ยังว่าสลัดจะหน่อย เบิดบ่ได้นี่ นี่เก็บมาหน่อย
ยับไปยอดมา
เจ้าบ่ได้เก็บอยู่ในเฮือน
เก็บมาเลย
เจ้าบ่ได้เก็บกินจะเผื่อ
แซ่บอะเลียว ผักอันนี้ปลาลุงเอ้ย โดนๆที่สิได้กินบ่ทันได้กินนั่น ปีนี้บ่ทันได้กินจะเถื่อปลาลุงพันข้าวปุ้น ต้องใส่น้ำมันดอก
มันดุผมอยู่
น้องมันด้า มันด้าจะเห็นหยัง
ลิ้นสรุป
มันอัพไปเลย มันเป็นการ
น้องมันด้าหัวเชย
มาขึ้นพี่นะ
เฮ้อเฮ้อว่าซั่น <laughs>
4,000 เล็กน้อยเขาหัน
มาเพลง พันกระปุน
น้องเดือนค่ะ
มันน่ะแม่พันกระปุก
เงินไปใช้ปุ๋ย
แม่ไข่มุก
แล้วก็มัดนะ
ไปเอากันอดีบอกมัดนะ
เอากันไข
ไปเอาอันนั่นแหละ
มันมาหลุดเอง
เนาะ ว่ามันไปส่งบัดเงินไปเอาว่ะ
ลูกซ้อนไปได้
แม่ว่าไปกรุงเทพบัดบ้าน
ไปกรุงเทพมันหักไปบ่ ฮอดมันไปกวด
กินกินกิน
รักขาย
อืมอืมอืม
แต่บาทนี้ลูกเขาก็ซ้อนไปนะ
อืม อืม
จนตำมือกันกับนมมวยปลาลุงนะความแซ่บ น้องมวยกับได้นอนนำกันดอกปลาลุงเอ้ยเดี๋ยวนี้กะไล่เพิ่นออกมานอนนอกแบบนี้ ทุกคนก็เขานอนในมุ้ง
แต่แล้วว่าหลอกคนไว้อีเนาะ แล้วหลอกคนไว้อยู่ไหน
มันเกินไล่เพิ่นออกมานอนนอกคนเดียวเพิ่น บางคนก็นอนมันลูกเพิ่นปลาลุงแล้ว ถือแขวยายบุญรอดเพิ่น เรื่องเฮ้อโลดไปซะ
ป้ามวยกับใครเราบ่ปากปล่อยให้เพิ่นเว้าซะ เพราะว่าได้ก็บ่ขึ้นได้แหละ
ความจริงก็คือความจริง
เอาได้ก็บ่ขึ้นแล้วบ่ฟันเอ้ยยอมรับซะว่าเพิ่นได้นอนเนาะ
โอ้บ่มาแต่ไส
ที่มาโอ้ยเอาลูกกูไปเลาะบ้านเองก็บอก
บ่ได้หรอแม่เอาไปโซ่ความเขา ไปช่องแล้วก็ดมลูก ทองแล้วก็เอาน้ำเขาแม่ น้องเราก็ดมลูกอย่าดมไรเถื่อเด้อไอ้ทองนะไปมือนะกัน อีเงินคือกันห้าน่ะบ่ทันได้ดมมีเงินดมละ ก็จะบ่ทันได้ดมนี่นะมีแป้งมีครีมอย่างร้านแพ้
โอ้ยปลาลุงเอ้ย
ใช้เดี๋ยวห่อ
ปาดน้องว่าครีมปลาลุงี
สบายด สบายดี สบายดีป่ายุงสบายดี
ยิ้มอีก
เรียกควันไปมุม ไปอยู่มุม
โอ้ย
มากินกันเลยปลาลุงบาทนี้
ลวกแล้ว จับเอามามันคือ
เมื่อวานนี้เขาเจ้าไป กวนปลาอยู่บ้านห้วยขะยอง
อยากนอนได้นางเด้อ
เพิ่นลุกมากินนมหมดซองเต่า
บ้าดมาเก่งได้ดุ
ปาดปะลุงเอ้ย
เนี่ยแหละคือเมื่อยได้ค่ะได้กินนมแล้วนะคือเพิ่นเมื่อยเมื่อยคือเพิ่นเฮ็ดงานหนักนี่เนาะแม่ได้ดูดบ่เต้าหนึ่งแต่เอื้อยแล้วแสบแง่ไปเฮ็ดแบบหนากระเรื่องเรื่องเพิ่นเมื่อยเพิ่นออกงานหนัก
โฟกัสไปที่น้องวาคิมปะลุง ตอนนี้กำลังนอน <laughs> สงสัยหิวนอนมา เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยหลับเป็นหลับเลยปะลุงเอ้ย
หัวคิมเริ่มบุเลยเด้
เพิ่นเฮ็ดหยังจะหิวนอนเพิ่นเฮ็ดหยังจะหิวนอนเพิ่นลงไปหิวปูนอยู่วัดบ่
สงสัยเพิ่นได้ เฮ็ดเวียกหนักน้องวาคิมเพิ่นก็ได้
เพิ่นเมื่อยในการดูดนม
ดูดนมมาดูดบ่คือหมูปลาลุงปลาสั่งจนบ่กล้าเอาให้กินเอิ้นแต่น้องมวย ดูดจนบ่หายใจน่ะทาให้เต็มปากเลย <laughs> อื่นเถื่อเดียวน่ะ ขี้มากลงคอแล้วน้องว่าครีมเอาเป็นขี้มากลงคอเถอะ
ไอ้เพิ่น เพิ่นแข้งบ่มีสิ
เห็นนั่นเห็นลงไป
ได้ก็เฮ็ดลงไป
ลาบ่ชนผู้แม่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 เห็นหัวเราหลอกแหลกหลอกแหลกเห็นลงไปข่อยมื่นตาบ่ขึ้นแล้วตอนนี้โอ้ยแม่
ดูดนมจนหัวมันลุก
ปะลุงเอ้ย ผู้
อ้ายเดี๋ยว ไปถ่วงลูก ไม่สร้างถ่วงมาลูกบ้า
พอมาฮอดนี้ก็สมาพาควรและปะลุงบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะสบายดี